เมื่อวานนี้เราได้ชมกันไปแล้วกับความสนุกสนานในสงครามของคนธรรมดาที่มาขอสู้กับดวงดาวในวันแรกดาวอย่างคุณตุ้ยก็ยังรักษาศักดิ์ศรีของทีมดาราเอาไว้ได้ เพราะสามารถเอาชนะหนุ่มหล่อไปได้แบบเอกฉันท์วันนี้ต้องลุ้นกันต่อว่าจะมีใครสามารถเอาชนะกระชากเงินรางวัลไปได้หรือไม่
เอาละครับเราจะพักการร้องเพลงไว้สักครู่หนึ่งก่อนช่วงนี้เราจะมาเล่นเกมกันครับเกมนี้มีชื่อว่าเกม10คุณสมบัติผมจะให้คณะกรรมการทั้ง3ท่านเป็นคนใบ้นะครับแล้วให้ทายว่าศิลปินคนนี้เป็นใครเอครับคุณสมบัติที่1ครับ
ซื้อบ้านให้แม่
ยกครับน้องแจ็คกี้ครับ
จ๊ะอาสยามค่ะ
และคุณแจ็คกี้ตอบมาแล้วว่าศิลปินที่ซื้อบ้านให้แม่คือคุณจ๊ะนี่ก็เป็นศิลปินใหม่ที่กำลังดังก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่จะถูกหรือไม่
จ๊ะอาสยามค่ะ
จ๊ะอาสยาม ผิดครับคุณสมบัติที่2ครับ
เป็นผู้หญิง
ดาวครับ
เป็นผู้หญิงซื้อบ้านให้แม่คุณดาวจะตอบว่าใครกัน
ใครคะ
ลำไยครับ
กรรมการอึ้งขนาดนี้หรือว่าคุณดาวจะตอบถูกแต่บอกใบ้ไปแค่นี้จะใช่ลำไยจริงๆเหรอ
ลำไย ถูกครับถูกครับ
อ้าวเฮ้ยนี่มันอัจฉริยะชัดๆเป็นผู้หญิงซื้อบ้านให้แม่ใบ้แค่นี้ก็ถูกแล้วถ้าอย่างนั้นไปดูดีกว่าว่าคุณสมบัติที่เหลือคืออะไรบ้าง ข้อ 3 ผมยาวลำไยก็ผมยาวข้อ 4 นุ่งสั้นข้อนี้ก็ใช่แน่ๆข้อต่อไปสำเพ็งเด้งดีข้อนี้ชัดมากเพราะก่อนจะเป็นศิลปินดังลำไยไหทองคำในทุกวันนี้เธอเคยเกือบต้องใช้ชื่อสำเพ็งเด้งดีมาก่อนข้อ 6 วัยรุ่นข้อ 7 ดัดฟัน อินดี้อีสานและข้อ 10 ชัดสุดคือชื่อเป็นผลไม้และนี่คือ 10 คุณสมบัติของศิลปินโจทย์ของเราในวันนี้ลำไยไหทองคำ
เฮ้ย อะไรของมันวะเก่งจริงๆเอาวันนี้รับไป 2,000 บาทจากพีที ท่านผู้ชมเช่นกันนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากสนุกกับเกมมันๆแบบนี้นะครับก็ร่วมสนุกกันต่อได้ใน Facebook ของ Masterkey TV 3 ลุ้นรับของรางวัลพิเศษนะครับบัตรกำนัลจากสถานีบริการน้ำมัน PT ไปเลยนะครับอ้าวถ้าอย่างนั้นกลับเข้าสู่การแข่งขันกันต่อเลยดีกว่านะครับนักร้องคนต่อไปนะครับเธอเลือกที่จะเดินออกจากบ้านเพื่อไปดิ้นรนต่อสู้ด้วยตัวเองคนเดียวตั้งแต่อายุ 12 ปี เคยเป็นขอทานครับ แล้วก็มาทำตามฝันด้านการร้องเพลงเพื่อหาเงินเลี้ยงแม่ครับ ขอต้อนรับน้องอ้อนครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวช่อทิพย์ทิพวรรณค่ะ อายุ 24 ปีค่ะ มาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
นะครับอาชีพจริงๆแล้วคือ
เป็นนักร้องแต่วงค่ะ
ประวัติของหนูเนี่ย เคยแม้กระทั่งไปขอทานอยู่ปีหนึ่ง
ค่ะ ตอนหนูอายุ 12 ปีค่ะ เป็นครอบครัวหนึ่งที่อบอุ่น มีพ่อกินเหล้า มีแม่ทำงานบ้างไม่ทำบ้างค่ะ แต่ว่าอยากจะเรียนต่อเหมือนคนอื่นๆ แต่แม่ไม่ให้ไปเรียน ก็คือไม่มีตังค์อะไรเงี้ยค่ะ แต่หนูไปบ้านตา ไปบอกตาว่าแม่จะไม่ให้เรียน ตาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวตาส่งให้ หนูก็เตรียมตัวจะไปโรงเรียน ช่วงนั้นก็เป็นวันแรกเลยที่หนูจะไปเรียน แม่บอกว่าให้เปลี่ยนชุดนักเรียน
ทำไมแม่ไม่ให้ไปก็ในเมื่อ
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
คนเต็มบ้านเลยค่ะ วันนั้นไม่รู้เป็นงานอะไร
แล้วจริงๆแล้วมันคืองานอะไรครับ
ก็เป็นงานแต่งอะค่ะ
งานแต่งใคร
งานแต่งหนูกับผู้ชายคนที่เป็นเพื่อนร่วมกินเหล้ากับพ่อ
หมายความว่าหนูอายุ12ปีอยู่ป.6 กำลังจะขึ้นม .1 แม่จับให้หนูแต่งงานโดยที่ไม่บอกอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ ก็คือแม่บอกว่า แต่งแต่งไปเถอะแล้วค่อยว่ากัน
อ่า
วันนั้นเสร็จงานแต่งอะค่ะ หนูก็คือคิดอย่างเดียวเลยว่า หนูไม่อยู่แล้ว
หนีจากบ้านเลย
หนูตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋านักเรียนนะคะ ออกมาเลยกับเงิน200
ทำไมไม่กลับไปหาคุณตาตอนนั้น
ก็คือเขาตัดรอนไว้แล้วว่าไม่ใช่หลานนะคะ
เพราะเห็นเราแต่งงานเนี่ยนะ
ค่ะ เขาบอกไม่ต้องมาเรียกกูว่าตาเลย แต่ทีนี้หนูอยู่ได้ประมาณ2วันเงินก็หมด ตรงบขส.จะมีตลาดพวกรถเข็นผักอะไรเงี้ย เขาเหลือเขาก็ทิ้งแกงไว้ให้ แต่แกงนั้นบางทีบูดค่ะ หนูก็กิน
ก็ต้องกินนะ
ใช่ค่ะ ถึงบางทีหนูกินของแบบของบูดของในขยะอย่างเงี้ย หนูก็กิน ก็คือเหมือนแบบว่าทางชีวิตให้มันรอดไปวันๆนะคะ ตรงบขสส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่แค่2ประเภทเนี่ยค่ะถ้าไม่ใช่เด็กเร่ร่อนหรือว่าขอทานก็ซึ่งหนูก็เจอเพื่อนรุ่นเดียวกันแบบไปขอทานกับเราไหมเพราะหนูนั่งอยู่ตรงนั้นนะ2 วันแล้วเขาก็แบบเห็นเรา
ไม่มีอะไรกินแล้วหมดแล้วตังค์หมดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจไป
ไปเลยค่ะ
แล้วเป็นอยู่ปีหนึ่งอะไรที่ตัดสินใจหมายความว่าเลิกเป็นขอทาน
เลิกก็คือวันนั้นหนูไปขอทานบนสะพานลอย และหนูเป็นโรคหอบ วันนั้นฝนตกมากก็ไข้ขึ้นก็เป็นลมอยู่บนสะพานนะคะ มารู้อีกทีมาอยู่เหมือนเป็นบ้านพักเด็กเป็นศูนย์คุ้มครอง
อ๋อ
ค่ะศูนย์ประชาบดีอะค่ะ ก็ช่วยหนูไว้ก็คือ ได้มีที่นอนได้มีเสื้อผ้า ก็คือได้เรียนหนังสือ ตามที่เราอยากเรียน จนหนูอายุได้15 ปีค่ะ
3 ปีประมาณ
ค่ะ3 ปีค่ะ
3 ปี
ก็ฝึกอาชีพก็ทำเสริมสวยอะไรได้ก็ออกมาข้างนอก
อ๋อไปฝึกอาชีพเสริมสวยด้วย
ค่ะ ค่ะ ที่พอที่จะทำได้ก็หลังจากที่หนูจบหลักสูตรที่นั่นหนูก็ รีบไปบ้านเลย
กลับไปบ้าน
กลับไปบ้าน
เป็นยังไงบ้าง
สิ่งที่หนูเห็นก็คือแบบผู้ชายคนนั้นนะคะที่แต่งที่ว่าจะ
จะแต่งงานกับหนู
ที่แต่งกับหนูเนี่ย เขาก็ยังอยู่ตอนแรกก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรจน แม่มาบอกกับหนูว่าแม่ขอโทษ ที่ให้หนูแต่งด้วยวันนั้นก็เพราะว่าแม่รักเขา ยอมรับเลยว่าเกลียดมากเกลียดแม่ ที่เขาทำกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดง่ายๆคือที่ให้หนูแต่งงานเพราะอยากให้ผู้ชายคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้านอยู่ใกล้ชิดกับเขา
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วตอนที่เรากลับไปที่พ่อเป็นไง
ตอนที่หนูกลับไปพ่อบวชแล้วค่ะ
อ๋อคุณพ่อไปบวชเป็นพระ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ล่ะ
แม่หนูก็อยู่กับเขาค่ะแล้วก็มีน้องด้วยค่ะ
อยู่กับผู้ชายคนนี้
ทำใจไม่ได้อีกหนีออกมาอีกค่ะ ก็พอดีว่าเพื่อนเนี่ยเขาก็เหมือนแบบเห็นว่าหนูชอบร้องเพลงค่ะเขาก็เลยบอกเฮ้ยมาร้องที่ร้านน้าเราไหมอะไรเงี้ยค่ะตอนหนูร้องคาเฟ่อยู่เนี่ย หนูก็สมัครเฟซแล้วเริ่มมีโทรศัพท์อะไรเงี้ยค่ะ หนู ติดต่อกับน้าค่ะเขาก็ไม่รู้เจอเฟซหนูได้ยังไงเขาบอกจำหน้าได้ทีนี้น้าก็อยากให้หนูไปดูแม่หน่อย แต่
แล้วไปดูแล้วเป็นไง
ไปดูหนูก็ ดูเฉยๆคือเหมือนแบบพอไปทีอ่ะ เหมือนรำคาญด้วยตอนนั้นอะรำคาญที่แบบโทรมาหาเราอะไรเงี้ยหนูก็ไปดูเฉยๆพอไปดูเหมือนกับแบบว่าจากที่ว่าเราจะไปดูเฉยๆอะภาพที่เราเห็นตอนนั้นก็คือแบบอุ๊ย สงสาร แม่ ตาบอด
เคยน้อยใจชะตาชีวิตไหม
หนูก็น้อยใจนะคะน้อยใจตั้งแต่ก้าวออกมาแม่ทำไมทำกับหนู